กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิปมันนานมาก วันนี้ก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะมาแบ่งปันสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องสิวเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งวันก่อนเนี่ยวิกกี้ก็เป็นสิวสดๆร้อนๆเลยเป็นตรงนี้ ถ้าใครยังเห็นอยู่ จริงๆ อายุก็มากแล้วนะคะ <laughs> ไม่อยากบอกเท่าไหร่แต่ว่าอายุก็ไม่เด็กอะไม่ใช่วัยรุ่นแล้วก็เป็นคุณแม่คนแล้วเนาะจริงๆสิวเนี่ยไม่ได้เป็นแบบตอนเด็กก็เป็นสิวเยอะมากสังเกตว่าน่าจะเป็นแบบปูปูปั๊มๆเนี่ยเพราะว่าเมื่อตอนสมัยเป็นวัยรุ่นเนี่ยสิวเยอะนะคะ แล้วก็ พอโตขึ้นมาเนี่ยมันก็หายไปเอง แต่ว่าที่มันทิ้งเอาไว้ก็คือรอยสิว เท่าที่ทำได้มันก็คือไปทำพวก derma ไปทำอะไรแบบนั้นก็คือจะนวดผลักเซลล์ skin นู่นนั่นนี่อะไรคือทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น แต่ว่าอันหนึ่งที่อยากจะทำยังไม่ได้ทำก็คือที่มันเป็นคล้ายๆกับ กรอผิวด้วยเครื่องอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะเจ็บมากๆ แล้วก็ ช่วงแรกนั้นหน้าก็จะปุๆหน่อยๆ แล้วก็หลังจากนั้นนะผิวมันก็จะ ตื้นขึ้นหลุมสิวก็จะตื้นขึ้น แต่ถามว่ามีวิธีทำให้หาย 100% ไหมไม่มีหรอกนะคะ หมอที่ไหนบอกว่าทำแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยมีสิวนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกมันอย่างน้อยมันดีขึ้นมันก็จะดีขึ้นประมาณ98 90% อะไรอย่างเงี้ยแต่ใช้ผิวกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะไม่มีทาง คือเนี้ยหมอหลายคนพูดแล้วว่าไม่มีทางหรอกที่มันจะกลับมาแบบนุ่มนวล 100% เหมือนเดิมเอาละคะทีนี้จะมาคุยเรื่องว่าแล้วถ้าเป็นสิวเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยทำยังไงได้บ้าง ถ้าเราอยู่ในประเทศที่ไม่มีคลินิก เสริมความงามเหมือนประเทศไทย หรือถ้าใครอยู่ประเทศไทยอาจจะบอกว่าคุณได้เปรียบมากๆเลยนะ เพราะว่าไหนจะร้านนวดหน้าเอ่ยร้านคลินิกกดสิวนู่นนั่นนี่คือมันเยอะมาก แล้วก็สามารถเข้าถึงได้โดยที่ราคาที่ก็ ไม่แพงจนเกินไปนะคะ ที่อเมริกาเนี่ยบอกเลยว่าหายากมากถึงว่าจะมีเนี่ยก็แพง ล่าสุดนะเมื่อวานลอง search ดู โอ้โห แค่นวดหน้าเนี่ยก็ 200 เหรียญละ คิดเป็นเงินไทยก็ 6,000 บาทนะคะ ถามว่ามีร้านของคนไทยที่ทำในราคาถูกไหม มีแต่เคยโดนโกงมาแล้วนะคะ อยู่ในแถวๆฮอลลีวูดเนี่ย เคยโดนโกงมาแล้วก็คือเขาจะให้จ่ายเป็นคอร์ส พอเราซื้อคอร์สไปเสร็จก็ปิดร้านหนีเราอะไรเงี้ย แล้วก็พอเราไปเจอเขาที่ร้านอื่น แล้วเราก็แบบเฮ้ยคราวที่แล้วอยู่ชาร์จแล้วเราคุณหนีบอกว่าอ๋อชาร์จที่ร้านนั้นก็ไม่เกี่ยวกัน เพราะว่ามาเปิดร้านนี้เงินชาร์จที่ร้านนั้นก็ต้องเป็นของร้านนั้นเลย คืองี่เง่ามากอะแล้วเราซื้อร้านนั้นอะเราซื้อประมาณ1สัปดาห์ก่อนเขาจะย้ายร้านหนีแล้วร้านใหม่เขาอะอยู่ตรงข้ามร้านเก่าเนอะปะแล้วตอนที่เราไปรูดบัตรซื้ออันเนี้ยเราก็ถามเขาว่า คือตังหงิดตังหงิดใจแล้วล่ะว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนหรือว่าหมดอายุไหมอะไรไม่หมดอายุก็ใช้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเราเป็นลูกค้าเข้ามาเป็นปีก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเรานะคะ เป็นคนไทยร้านอยู่ในฮอลลีวูดนั่นแหละก็ระวังระวังละกัน ส่วนวันนี้นะคะตั้งใจอยากจะมาแชร์ว่าถ้าเป็นสิวเนี่ยสมมุติว่าแบบไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะถ้าเป็นสิวขึ้นมาเนี่ยมีวิธีไหนที่จะแก้เบื้องต้นได้บ้างแล้วก็วิธีที่วิกกี้ใช้แล้วมันได้ผลมากๆนะคะก็จะมี3ตัวด้วยกันตัวแรกเนี่ยจะเป็น2ตัวแรกจะเป็นแก้สิวโดยตรงนะคะตัวที่3เนี่ยจะเป็นเหมือนหลังจากแก้สิวไปแล้วเนี่ย ก็จะมี after effect ก็คือจะเป็นรอยดำรอยแดงเนี่ยก็จะช่วยพอจะช่วยได้บ้างนะคะตัวแรกนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นน้ำตบ SK2 เชื่อว่าหลายๆคนต้องรู้จักแหละน้ำตบ คนไทยเรียกว่าน้ำตบป้าเจี๊ยบ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะอาจจะอันนี้เข้าใจไปเองนะ เพราะว่าพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยนั้นน่าจะเป็นคุณเจี๊ยบโสภินภาเนาะเราไปเรียกเขาป้าเจี๊ยบก็ไม่ทำไมเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าแบบ ฉายาป้าเจี๊ยบเพราะเขาก็ไม่ใช่เด็กๆไปเรียกน้องเจี๊ยบไม่ใช่เพราะว่าเขาก็อายุระดับหนึ่งสูงอายุสูงกว่าวิกกี้ก็คนก็เรียกว่าน้ำตบป้าเจี๊ยบนะคะอุ้ยทำไมวันนี้ใส่เสื้อเข้ากับแบรนด์เลยค่ะสีออกเบอร์กันดีนะคะ เข้าเรื่องเลยดีกว่า ตอนนั้นน่ะไม่แน่ใจว่ามันแก้สิวแต่ที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าเรารู้ว่ามันเป็นน้ำพิเทราแล้วก็ช่วยให้ผิวเราดีตำนานก็คือว่ามันมีคนเอามือไปแช่สักทำมือเหมือนไปหมักข้าวสาเกบ่อยๆแล้วมือก็มีความขาวความละมุนความนุ่มนวลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมาซึ่งเอาไปใช้กันหน้าก็จะได้นูนเนียนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เราก็เลยเราอยากลองซื้อมาใช้บ้างแต่พอซื้อมาใช้แล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สังเกตก็คือมันมีค่ำคืนหนึ่งที่วิกกี้เนี่ยปวดสิวจำไม่ได้ว่าเป็นไหนเพราะนี่ใช้มานานมากแล้วต้องบอกว่าใช้มาเกิน10ปีน่าจะมีสัก15ปี ตอนนั้นเนี่ยเหมือนก่อนนอนเนี่ยรู้สึกมันจะเป็นสิวแล้วก็ไม่ได้คิดอะไรเนาะก็ตบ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 ไปแล้วก็นอนตื่นมาอ้าวไอ้เม็ดที่ปวดหายไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเอ๊ะไม่แน่ใจคิดเองหรือเปล่า พอครั้งต่อมาคือวิกกี้อ่ะบอกเลยว่าตั้งแต่โตมาเนี่ยตั้งแต่มีลูกแต่งงานมีลูกเนี่ยไม่ค่อยเป็นสิวแล้วจะเป็นสิวเฉพาะตอนที่ มีประจำเดือนนะคะ ทีนี้เนี่ยพอมีครั้งหนึ่งที่สิวมันจะขึ้นมันก็จะปวดปวดใช่ไหมมันจะอาการเตือนก็คือมันจะปวดปวด เราก็เลยลองเอาเนี่ยตบอีกทีหนึ่งตบกลางคืนตื่นมาเอ้ยหายเลยก็คือไอ้ที่จุดที่มันปวดปวดเนี่ย มันก็ไม่ปวดแล้วก็ไม่มีสิวขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือ work มากๆจริงๆอย่างอันเนี้ยก็คือ ตอนแรกที่มันปวดเนี่ยเราก็ลืมไปว่าเรามียาดีคือ SK2 นะคะ ก็เลย จนเป็นจนถึงขั้นนี้แล้วก็ เลยจะต้องไปใช้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวที่2ที่อยากจะแนะนำนะคะถ้าใครเป็นสิวแล้วไม่มีตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้แพงไปตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 75-80 เหรียญนะคะขวดนี้เป็นขวด 7.7 ออนซ์นะคะ 75-80 เหรียญแล้วแต่ว่าคุณซื้อที่ไหนถ้าซื้อในพวก airport ก็จะถูกกว่านี้แน่นอนถ้าไปซื้อ Sephora หรือซื้อพวกตามเคาน์เตอร์ของเกาหลีหรืออะไรเงี้ยก็น่าจะแพงหน่อยๆนะคะ ตัวต่อมาที่อยากจะแนะนำก็คือ เป็นแผ่นแปะสิวสามารถซื้อได้ใน CVS นะคะหรือถ้าอยู่ประเทศไทยก็ แผ่นแปะสิวยี่ห้อไหนก็น่าจะ work เหมือนกัน มันก็จะมีมาหลายขนาดหลายไซส์นะคะอันนี้ที่วิกกี้ซื้อมาเนี่ยซื้อที่ CVS ห่อนี้ถ้าจำไม่ผิดอยู่ราวๆ5เหรียญนะคะมันก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ มันก็จะมีหลายไซส์ถ้าเป็นสิวเม็ดใหญ่แบบเนี้ย ก็แปะก็จะเอาอันใหญ่หรืออันกลางก็ได้นะคะ หรือถ้าเราเป็นอันเล็กๆก็เขาก็มีไซส์เล็กให้เรา แบบนี้ work มากจริงๆเพราะว่ามันมีวันหนึ่งวิกกี้ก็ลืมว่ามันมีนี่อยู่ พอมันเป็นสิวขึ้นมาก็เลยเอานี้แปะดู แล้วมันก็ทำให้สิววันนั้นอันนี้เป็นสิวหนองด้วยนะคะทำให้หนองแตกแล้วก็ ไม่ปวดบวม แล้วเราก็ติดตอนเช้าติดก่อนนอนล้างหน้าทำอะไรสะอาดก็ติดก่อนนอนตื่นเช้ามาล้างหน้าทำอะไรสะอาดก็ติดอีกแผ่นหนึ่งมันก็ไม่ทำให้เราเป็นแบบเป็นสิวอักเสบจริงๆถ้าเราไม่ทำอะไรเลยกับมันอ่ะมันจะเป็นสิวอักเสบแล้วอยู่ไปยาวนานมากนะคะ แล้วมันจะทิ้งรอยดำด้วยแต่ว่าเวลาเราใช้แผ่นอันเนี้ยหรืออันเนี้ย ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ทิ้งรอยดำให้กับเราหรือว่าถ้าเราแปะช้าเกินไปอาจจะทิ้งรอยดำทีนี้มาดูตัวต่อมาที่วิกกี้อยากจะแนะนำอีกอันนึงก็คือถ้าเกิดว่าเรา รักษาช้าไปมันเกิดรอยดำขึ้นแล้วเนี่ยหรือรอยแผลเป็นเนี่ยก็มาต่อกันที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น เหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละเพียงแต่ว่า texture มันจะมีตะปุ่มตะป่ำหน่อยๆนะคะอันนี้จะแพงกว่าอันนี้ นะคะ อันนี้น่าจะประมาณ5เหรียญ6เหรียญแต่อันนี้รู้สึกว่าจะประมาณ10เหรียญ8ถึง10เหรียญแต่มันก็จะคล้ายกันมันก็จะเป็นแผ่น แต่ว่าเมื่อก่อนตอนนั้นอะตรงเนี้ยนะคะ มันสิวมันเคยขึ้นตรงมุมปากเพราะว่าใส่หน้ากากเนี่ยแล้วความอบความหมักหมมของแบคทีเรียน่ะมันก็ทำให้เราเกิดสิวบริเวณนี้เยอะมาก กี้ก็มันเป็นรอยดำเนอะก็ลองมาแปะดู มันก็ work นะมันก็ช่วยลด สีเข้มๆของสิวอะลดลงไปได้เยอะเนี่ยเดี๋ยวจะลองปิดอันนี้ดู นะคะ ซึ่งถ้าเราใส่หน้ากากเนี่ยสิวจะขึ้นตรงนี้เยอะมากอันนี้ก็เป็นตัวช่วยอันนึงถามว่ามันต้องแปะบ่อยไหมก็ วิกกี้ก็แปะติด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 กันนะหลายๆวันมันก็โอเค ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากอีกอันหนึ่งนะคะ ที่หลังจากเป็นสิวแล้วเนี่ย พอสิวหายแล้วเนี่ย เราอยากลบรอยแผลเป็นหรืออะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาเน้นเลยว่าเป็น dark spot นะคะ micro darts ก็คือเป็นแผ่นแปะเล็กๆ ก็คือตรงจุดเลยพอดี ถ้าใครเป็นพวกรอยแผลเป็นจุดด่างดำอะไรเงี้ย ลองดูได้นะคะ แต่ต้องอันตรายนิดนึงคือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบางทีมันมีรอยด่างๆมาด้วย เราก็ต้องระวังเวลาเราออกแดดหรืออะไรแบบนั้นนะ มันน่าจะมีผลกับแดดเหมือนกัน เพราะว่ารู้สึกว่าข้างๆมันเหมือนมันทิ้งรอยขาวๆเอาไว้ มันปรับสีผิวของเราบริเวณนั้น แล้วเราแปะบ่อยมากเกินไปอ่ะ มันทำให้ผิวเราไม่สม่ำเสมอกัน อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ นี่ก็คือ 3 สิ่งที่อยากจะแนะนำสำหรับวันนี้สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ ก็จะมี SK2 Acne Spot Dots นะคะ แล้วก็เป็น Dark Spot นะคะ Micro Darts อันนี้ซื้อที่ CVS นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ซื้อที่ไหนก็ได้ที่คุณสะดวก ราคาก็แพง แล้วก็ไม่แพงจนเกินไป ลองดูนะคะ ถ้าใครเป็นสิวหรือว่าถ้าใครมีคอมเมนต์ว่าตัวนั้นก็ดีตัวนี้ก็ดีก็คอมเมนต์บอกวิกกี้ได้นะคะ อยากจะไปลองของใหม่เหมือนกันเผื่อจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ